มาฮอดบ้านทันได้พอดี ได้ข้าวถ้วยเดียว
อุ้ย มาอีกแล้ว ยายนี่มาอีกแล้ว โอ้ย ฮอดยามแล้วมาโลดเนาะ
อ๋อ พ้ออีกแล้วเนาะ
เออ
ขอข้าวแน่จ้า
เป็นหยัง ขอข้าว ได้หยังมาขอ
ได้บักแตงคือเก่าแหละจ้า อีน่ะ
โอ้ย ข้าวเพิ่นไปสีอยู่ลูก ทะละมา มาคือเก่าเด้อเจ้านี่เนาะ อุ้ย มาบ่ได้ก็เอาแต่ข้าวไปสี
ไปสีข้าวบ่
เออ
ก็บ่ได้แหละ
เออ เขาบ่ถ่าเอา
ถ่าเอามื้ออื่นบ่
เออ จะสิถ่าอยู่บ่
โอ้ย เลาะเบิดบ้านแล้ว ตั้งแต่บ้านในสุดบ้านน้อยได้ถ้วยเดียวหั่นนะโอ้ย
เออ
เมือก่อนซะ บ่ได้อีกเนาะ
เจ้ามายามเขาดำนาเขาบ่อยู่เฮือนเนาะ ไป
กินแห้วอีกแล้วปีนี้ ไปกันเด้อ
จ้า
มายามใดก็บ่เคยได้จักเทื่อเฮือนหลังนี้ ขี้ถี่คัก